EP 2ค่ะ สวัสดีค่ะ EP 2ค่ะ มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวศักพัฒนาติดหล่มนะคะ ติดหล่ม 3 มื้อ 2 คืน ขึ้นบ่ทันได้เด้อค่ะ ต่อจาก EP 1นะคะ มาช้าโพดบ่ทันตอนเพิ่นดึงรถแมคโครคันนี้ลงมาดึงทีแรกติดค่ะ กำลังเอาแมคโครขึ้นได้ แมคโครก็ติดคือกัน แมคโครสองคันค่ะ สามคันค่ะ สามกับคันน้อยๆเหลืองๆ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาแมคโครดึงสลิงต่อกัน แมคโครสองคันดึงรถเกี่ยวคันหนึ่งว่าซั่นค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่รถแมคโครคันหนึ่ง พุ้นอีกคันหนึ่ง โกเบคือกันค่ะ มาดึงค่ะ อ่ะ ไปถ่ายให้เบิ่งแมคโครมาดึงเด้อ เพิ่นบ่ทันได้ดึงค่ะ ตอนนี้เพิ่นจอดพักกินข้าวเที่ยงอยู่ ลูกข่อยมาทันเพิ่นกินข้าวเที่ยงพอดีเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
ช่องหยัง ช่องหยังนี่
ช่องไร่ธนพรอ้อยมัน ไปกดไลค์กดติดตาม ไปกดเบิ่งเลยนะคะ ค่ะ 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 ถ่ายพวกรถหมดซุอย่างนี่ รถดำ รถแมคโคร รถ 10 ล้อนี่ล่ะ รถเกี่ยว อันนี้โกเบค่ะ นี่โกเบคันที่สองที่เพิ่นสิเอามาดึง โกเบ SK 200ค่ะ ดึงสองคัน เพิ่นว่าเพิ่นสิพ่วงกันสองคัน ดึงรถเกี่ยวคันหนึ่ง อันนี้คันน้อยค่ะ แมคโครน้อยก็มีค่ะ เพิ่นเอามาซอยกัน มื้อนี้มาเป็นกำลังใจเด้อค่ะ มาเป็นกำลังใจให้รถเกี่ยวข้าวติดเด้อค่ะ 3 มื้อ 2 คืนแล้วค่ะ ให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ สู้ๆค่ะ เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ขึ้น ขึ้นมื้อนี้ล่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวข้าเพิ่นยามเพิ่นดึง ข่อยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่เด้อค่ะ เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไร่ธนพรอ้อยมันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ